สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน Berded นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการค้นหาเบอร์มงคลที่ถูกใจผ่านเว็บไซต์ Berded กัน โดยในคลิปนี้นะคะ เราจะมาโฟกัสกันที่เบอร์สูตรคูณ จะค้นหาอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเบอร์สูตรคูณกันก่อน เบอร์สูตรคูณในที่นี้คือการที่ เบอร์ 2 ตัวเลขติดกันนะคะ แล้วก็ คูณกันได้เป็นเลขถัดไปนั่นเอง นะคะ ยกตัวอย่างเช่นในที่นี้เรายกมาทั้งหมด 2 ตัวอย่างนั้นนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 09 อันนี้นะคะ 93 27 212 นะคะ ซึ่งในที่นี้ตัวเลขสูตรคูณจะมีทั้งหมด 2 ชุด ชุดแรกคือ 93 27 อันนี้นะคะ แล้วก็เป็น 212 นะคะ โอเค แล้วก็เบอร์ถัดมาค่ะ จะเป็นเบอร์ 08-919-224 นะคะ โดยที่จะมีตัวเลขสูตรคูณทั้งหมด 2 ชุดนั่นเองด้วยกัน ก็คืออย่างอันนี้ก็จะเป็น 919 นะคะ แล้วก็ 224 นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เบอร์สูตรคูณนะคะ จะเป็นเบอร์ที่จำได้ง่าย ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ทำงานเป็นเซลล์ที่จะต้องมีการแจ้งเบอร์บอกเบอร์โทรอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้จะช่วยให้เราสามารถพูดเบอร์แล้วก็จำได้ง่ายนั่นเองค่ะสำหรับการค้นหานะคะ เราจะไปกันที่หน้าเว็บไซต์ Berded นะคะ แล้วก็เลือกลักษณะเบอร์เป็นเบอร์สูตรคูณแบบนี้นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็กดค้นหาค่ะ ทีนี้นะคะ หน้าเว็บก็จะแสดงเป็นเบอร์มงคลที่ระบุจากผู้ขายว่าเป็นเบอร์สูตรคูณนั่นเอง จากตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีจำนวนเบอร์ที่น้อย เราก็สามารถเลือกดูจากความหมายแล้วก็ผลรวมที่ต้องการรวมไปถึงเครือข่ายที่ต้องการได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเพียงเทคนิคการค้นหาเบอร์มงคลที่ถูกใจบนเว็บไซต์ Berded ยังมีเทคนิคการค้นหาเบอร์แบบอื่นๆ ที่จะทำให้คุณเลือกเบอร์ได้ง่ายยิ่งขึ้น สามารถติดตามได้ในคลิปถัดๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ LINE @เบอร์เด็ด ขอบคุณค่ะ